ไปค่าไปที
ไม่ว่าจะมีรอยยิ้มไม่ว่าจะมีน้ำตา
ได้
มันเป็นมันคงจะเป็น
ช่วงเวลาที่ทำให้เรามีกันและกัน
อ่าเป็นไง <laughs> จับเนื้อไม่ได้ทั้งคู่
โปรดจงหลับ
ตา
หลับตา
ให้เรานึกถึงช่วงเวลา
จับเนื้อไม่ได้จับเนื้อไม่ได้
มีเสียงหัวเราะและความเข้าใจ
ทุกๆครั้งที่เธอเศร้า
อ่าเห็นหน้าเอกหน่อยเขาว่า
ลองหลับตา
อ่าอ่าเห็นเอกหน่อยคนดังคนดัง
จะเห็น
คนดังเห็นนะเห็นได้เอกแล้วนะ
วันที่เธอและฉันได้ผูกพันช่างอ่อนหวานและสวยงาม
จึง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 
แต่ว่า
อ่าเห็นหน้าเอกหน่อยแหมกำลังดูกล้องอยู่เดี๋ยวน้อยใจ
กินข้าวยังจ๊ะที่รัก
คุยกับใครเอกคุยกับใคร
เอาโปรแกรม Android ครับเออ
โปรแกรม Android ด้วย
เวลายังไม่เคยรัก
อ่าคือเครื่องนี้มัน
เครื่องของพี่ตั้มเองเครื่องนั้นน่ะ
ใช่ครับเครื่องนี้ผมไม่คุ้นนะเออ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
รอยยิ้มทุกครั้งที่มี
คุณจะไปกดมั่วนะคุณเอกนะ
ครับเครื่องนี้ผมไม่คุ้น
คุณไหมมันของพี่ตั้มมันจะคุ้นได้ไงอ่ะ
ของของพี่ตั้มเก็บไว้ครับ
อ่า
เก็บเอาไว้ผมมาดู
อ้าวเออดูดูไว้นะ
ว่าไม่อร่อยเหรอ
ห้าจี มันก็ลางนะครับ
เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวกินข้าวก่อนพี่ตั้มเดี๋ยวสั่งให้
รู้สึกว่าเปิดค้างไว้หลายโปรแกรมมาก
ไม่มีข้าวอม
อ่าก็
ไม่อร่อยหรอก
เอาสักเพลงหนึ่งก็จะไปกินข้าวนะเอกเอาไบร์ทสักเพลงไหม
เครื่องนี้
แกงส้ม
เขาอยู่เป็น
แกงส้มหมูทอด
แกงส้มหมูทอดอ่ะแกงส้มสายบัวดีกว่าไหม
ส้มกุ้งหมู
อ่าไม่ทราบว่าคุณอยู่กันเป็น
แกงส้มกุ้ง
คุยกับใครอ่ะคุย
คือเครื่องนี้มันมันมีคนอยู่
มันมีคนอยู่นะเอก
ไม่ใช่ว่าเป็นเครื่องสื่อสารทางไกลแหละแต่ว่า อ่านไม่ทันดีครับ
อ่านไม่ทันใช่ไหม
ที่ไม่แข็ง
มันเป็นยังไงอาการบอกการนะ
อ่าอ่าเป็นเป็นเครื่องที่ดีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยติด
ไปที่เฮา
คือเครื่องเนี้ย
เที่ยงคืน
คือนี่มีคนเอาเครื่องอันนี้ผมไปเล่น
ของพี่คนดีไบร์ทเนี่ยดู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 
เราถาม
ดูเจมส์
อ่านหนังสือเนี่ย
เพลงอะไร
อ่านในใจก็ถูกต้อง
แล้วในใจ
ก็ผมก็โทรคุย iPod เรื่อยแล้ว
ฉัน
ก็ใช่แต่ว่า มันอยู่ที่คุณว่า
รักฉัน
เออโอเคปกติแล้ว
ขอเพียงใครขอเพียงใครสักคนนะรักฉันใจฉันขอเพียงใคร
อ่ะไปเดินช้าๆนะไม่ต้องรีบวิ่งนะไปกินข้าวกันไป
ไม่ได้กินจริง
เดี๋ยวรีบไป